สวัสดีครับพี่น้องผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้อยู่กับน้าเอกไดวิ่งครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สิพากันมาเฮ็ดหยังน่ะน้าเอก
เดี๋ยวสิพามามุดน้ำกลางคืนครับ วันนี้มาหาไอ้หมวดที่ร้อยเอ็ดเนาะสิพาไอ้หมวดมาหัดดำน้ำยิงปลากลางคืนเนาะครับ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่แม่นบ่
แม่นครับ
อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ร้อยเอ็ดครับผม
อืม
แน่นอนครับพี่น้องมื้อนี้น้าเอกตั้งใจมาสอนดำน้ำกลางคืนให้เพิ่นว่ากลางคืนยิงง่ายกว่ากลางเว็นมื้อซั่น
ครับ
ก็เลยพามาลองเบิ่งเดี๋ยวลงไปลุ้นกันในน้ำเบิ่งครับพี่น้องว่ามื้อนี้สิพ้อหยังบ่ <laughs> มาเบิ่งอุปกรณ์ก่อนครับพี่น้องนี่อันนี้ของผมเองปืนเอาออกเอายางออกเอ่อนายเอกบอกว่าเอาแค่สองเส้นพอครับพี่น้องผมก็เลยเอาสองเส้นบาดนี้นี่พอดำกลางคืนมันบ่คือกลางวันมื้อซั่นนี่หน้ากากหน้ากากนี่คือผมใส่อยู่คู่มือนี่ก็เป็นของนายเอกนี่หน้ากากแปซิฟิกเนาะถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจชุดอุปกรณ์ดำน้ำนี่ติดต่อนายเอกไดวิ่งได้เลยเด้อเดี๋ยวเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนี่แหละครับพี่น้องนี่เพิ่นมีเบิดเพิ่นดอนี่ครบเสร็จสับเรื่องการยิงปลาใต้น้ำนี่ไว้ใจนายเอกไดวิ่งได้มาเดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันในน้ำพุ่นละไปตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยครับพี่น้องกำลังสิลงน้ำเดี๋ยวให้นายเอกแนะนำแนะนำอ่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆ <laughs> ในการดำน้ำขึ้นครับพี่น้อง
อ่าสำหรับมือใหม่เนาะมือใหม่ในการดำน้ำยิงปลากลางคืน เวลาดำน้ำกลางคืนก็ต้องมีลำดับแรกเลย คือไฟฉาย
<laughs>
อ่า
แต่บ่มีบ่เห็นแน่นอน
ถ้าบ่มีไฟฉายก็บ่มีก็บ่เห็นแล้วครับ ต้องส่องหาปลา ปลามันนอน ปลามันนอนแล้วก็ต้องส่องหาปลา แล้วก็ดำเลื้อยไปเรื่อยๆ โดยการตีฟิน ฟินก็คือตัวนี้
อืม
ตีนกบของเราอ่า
ตีนกบแต่ว่าผมยังบ่ได้มีครับพี่น้อง
อ่าอันนี้มือใหม่ยังไม่มีก็ลองลองใช้สน็อกเกิล
มือใหม่ <laughs> ครับ
อ่า แล้วก็ลองส่องรอยกระติกส่องดูก่อน
เออครับ
ยังไม่ต้องดำลึก เดี๋ยวให้พี่มดส่องไปตามขอบ
ตามสันเขื่อนเนาะ
แล้วผมก็อ่าเราก็จะดำแนวลึกไป
อ่า
ไปควบคู่กันไปนั่นแหละ
อ่า
นะแล้วก็สีฉมวก
เดี๋ยวว่า
ฉมวกยิงปลาก็จะเป็น
ปืนอ่าจะมึงยิงปลา
แล้วแต่ของเราปืนอีจึกปืนยังไงก็ได้
อืม <laughs> ปืนไม้ก็ได้แล้วแต่
แล้วก็บอร์ดสำคัญ พวกบอร์ดพวกแกลลอนพวกนี้นะ
กระติก <laughs> ครับ
อ่าต้องมีแล้วก็มัดเชือกไว้ อย่าลืม อ่ะโอเค
มื้อนี้ก็สิดำแบบเซฟๆเนาะ <laughs> ใน
ครับ
<laughs> ครับไป
ไปแล้วคอยรับชมกันเนาะว่ามันสิมานบ่
ไป <laughs> ไปไปลุยกันครับพี่น้อง
ครับ
ผมก็สิพาพี่น้องดำไปน้ำหิมฟังนี่แหละครับพี่น้องไกลๆตรงนี้น้ำบ่ลึกครับพี่น้องน้ำประมาณประมาณเอวไปลุยกันเลย ตัวแรกเลยเนาะ
ตัวแรกตัวแรก
โอ้ยลงไปแป๊บเดียวไหมนะเอกลงไปแป๊บเดียวปรากฏขึ้นว่าเรา
<laughs> ปลากดเหลือง
ผม เออปรากฏเรื่องบ่
ตัวใหญ่ ไซส์สองตัวโลครับอันนี้
โอ้ สุดยอด
แก้วเลย
โอ้
มาสองตัวเมื่อกี้กล้องผมเปิดไม่ติดผมดำลงไปเจอตัวเลย
โอ้เสียดายเลย
อ่ะ
แต่ว่าผมยังว่าได้พอหยังอยู่ครับพี่น้อง
<laughs>
ไป
โอเคเดี๋ยวคอยรับชมกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง
ครับลุยต่อครับผม
มันๆ ตัวใหญ่ๆเลยโอ้ย
โอ้ ยิงบ่ถือครับพี่น้อง โอ้ย ยิงบ่ถือ <laughs> ปะนิ่ง ไป โอ้ เฝ้าอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ เป็นจังได ปรากฏปรากฏ ไม่ได้ยิงไม่ถูก <laughs> สองสามรอบแล้วครับพี่น้องยิงบ่ถือ นายเอกสัตว์เอาสัตว์เอาแล้วครับพี่น้อง ผมยังสองสามรอบแล้วยิงบ่ถืออยู่ <laughs> ไปไปเรื่อยๆครับพี่น้องไปเรื่อยๆคนบ่เคยจังซี่ล่ะ โอ้ สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้ว ได้แล้วได้แล้ว บ่ใหญ่มาได้ โอ้ย มันมันเข้าว่าสองตัวเด้แต่ ยิงตัวน้อยมัน จังหวะได้กลัว ไปเดี๋ยวลุยต่อครับพี่น้อง มาแล้วแต้มแรกผม กสิภาพกสิมีปัญหาจังหน่อยนะว่าบ่บ่บ่ชินการดำน้ำกลางคืนครับพี่น้อง <laughs> เอาทนทนเบิ่งกันไปนะครับพี่น้อง โอ้ย มาเป็นตัวใหญ่ มาเป็นตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ยตัวน้อยอย่างเดียวอ่ะ มาสูตรหน่อย <laughs> อุ้ยบ่ชินเนาะสัตว์เบิดกูใส่เลยครับพี่น้องไป มาเบิ่งปลาบูใหญ่ครับพี่น้อง โอ้เบิ่งผลงานน่ะเองนะครับพี่น้อง
ปลาบู
นี่นะ
ให้ดูปลาบูกัน
โอ้ย โอ้ย
นี่นะทางไพ่
ไฟโอ้
<laughs>
โอ้
ปลาบูครับปลาบู
น่าจะสองโลอยู่เนาะน่ะเองตัวนี้
สองโลเป็นสองโลนั่นแหละ
โอ้ยจัด
นี่
จัด
ปรากฏเนี่ยเป็นพวง
เออเบิ่งปรากฏครับพี่น้องเฮ้ยสุดยอดเลย
เดี๋ยวเราไปดู ข้างบนทีนึง
<laughs> ไปชมผลงานกันข้างบนครับพี่น้อง
สุดยอด ยอดปลาบูตัวนี้
โอ้ บ่ธรรมดานะมึงเนี่ยพี่
หากันจนพ่อ เอาไปติดตามรับชมกันไปจะหมดแล้วแหละ
ไป ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง นายเอกกำลังขึ้นมา นี่ ผลงานผม ผลงานมันนี่ ยิงพลาดไปหลายครับพี่น้องบ่ชินบ่ชินกับการยิงกลางคืนดำกลางคืนเนี่ยถ่ายทันแหน่ถ่ายบ่ทันแหน่ส่วนใหญ่สิพลาดครับพี่น้องเนี่ยพี่ ได้ ปรากฏน่ะเห็นหลายอยู่ เห็นหลายอยู่แต่ว่าแห่งยิงพลาดซะส่วนใหญ่ <laughs> เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งกับนายเอกว่าหมานส่ำใดครับพี่น้องไป นายเอกมาแล้วครับพี่น้อง ใส่แล้วนายเอกผลงาน
นี่ดูผลงานครับ
ผลงานคืนนี้ครับพี่น้องกับ
มีปลาตัวเดียว
ไม้เขื่อนห้วยพุง
มาพวงเดียว
ใส่ พี่น้องพี่น้องโอ้ย โอ้ย โอ้ผลงานนายเอกล้วนๆครับพี่น้อง ปุ้ยปลาคอใหญ่พร้อมนี่
ออนแอดออนแอดออนแอด
ปลาคอใหญ่ปลากดล้วนๆปุ้งโอ้คักแน่นี่แม่นบักนี่แล้วนี่
กดใจครับ
ปลาบูเนาะ
เป็นปลาบูใหญ่ตัวหนึ่งครับปลากด
อืมลวกจิ้มเนาะ <laughs>
ปลากดไม้นี่สุดยอดเลยพี่น้อง
โอ้
ยอดเลย Eak Diving confirm
โอ
ไม้นี่
้ เด็ดคักเนาะ
แต่ว่าปลานิลหาตัวยากนะครับ เห็นปลานิลสามตัวตัวน้อยๆผมไม่ค่อยได้ยิง
<laughs>
ยิงตัวเดียว นี่ เอาแต่ปลากดอย่างเดียว
โอ
<laughs> เน้นเน้น
้รวยสวยอยู่
เลือกคัดไซส์คัดไซส์ไป
<laughs> ไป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 
เดี๋ยวไปเบิ้งเอา
ตอนนี้ก็มาฮอดเฮียนแล้วครับพี่น้องนี่จัดสรรวางปลาอยู่นี่เบิ่งผลงานครับพี่น้องพี่นะ อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนี่เบิ่งแน่นี่ปุ
อัน้นี้
ย
ทอฟฟี่ของทริปครับ
<laughs> ว่ามันสิบ่พอกันแล้วเนาะเห็นแต่เขาเจ้าซาเขาเจ้าลือนี่
ปลาบูยักษ์
ปลาบู เออปลาบูใส่สองโลครับพี่น้อง
ใหญ่จริงๆครับ
พี่นะ ฝีมือน่ะเอก สุดยอด
นี่แหละเขาเรียกว่าปลาเก๋าน้ำจืด
อืม
อร่อยสุดยอดปลาเนี่ย
เดี๋ยวมื้ออื่นล่ะสิได้ลองซิมเบิ่งเบิ่ง
เออ
<laughs> ที่ครับพี่น้องผลงานโดยรวมสำหรับมื้อนี้ เอกเลี้ยงไว้ให้เบิ่งงามๆเลยพี่เนี่ยปุ้ย ด้วยตัว สำหรับผมนี่ยังห่างไกลอยู่บัดตอนนี้ เดี๋ยวต้องฝึกไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็พ้อปลาหลายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่า ยิงพลาดแต่ส่วนใหญ่ <laughs>
ฮะ
ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องมื้อนี้ถือคืนนี่หมานหมานขนาด แต่ว่าน้าเอกยังสิพาไปต่ออยู่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้มื้ออื่น เพิ่นสิพาไปไสก่อนน้าเอกมื้ออื่น
เดี๋ยวจะพาไปมุกดาหาร จะไปยิงปลานิลใหญ่นะครับ
ถ้าลุ้นติดตามเบิ่งครับพี่น้อง
วันนี้พาพี่มวดไปเล่นน้ำกลางคืน
<laughs>
ครั้งแรกที่พี่มวดดงกลางคืน ก็บ่แห้วเนี่ยครับบ่ธรรมดาเด้เนี่ย
แม่น ยิงยิงพลาดแต่ส่วนใหญ่บ่ชินบ่บ่ได้เขาเอิ้นว่าจั่งใดก็บ่ได้บ่ได้เก่งอืม
เออ ปรากฏ อืมยังบ่รู้
ฝีมือบ่ได้เข้าขั้นยังยังบ่คุ้น
ยังบ่รู้วิธีการยิงปลาปานใด
แม่นแม่น
แต่ว่าเจอหลายตัวอยู่เห็นบ่
เจอหลายเจอหลายตัวรุ่นนี้ล่ะรุ่นนี้ล่ะเจอหลายอยู่
เออ ปรากฏ ดู
นี่นะ
กับแขนผม
อืม ใส่งามขนาด
รุ่นไส้งามๆทั้งนั้น
คืนนี้ก็สิพากันนอนกระท่อมนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> เตรียมไว้เรียบร้อย นอนกระท่อมแล้วพรุ่งมื้ออื่นเช้ายังสิพากันออกเดินทาง อีกเที่ยหนึ่งเดี๋ยวจังลุ้นกันมื้ออื่นอีกเที่ยครับพี่น้อง <laughs> คืนนี้ก็คือสิได้ไว้ซ้ำนี่ครับพี่น้องจังถ่าลุ้นมื้ออื่นอีกเที่ยว่าผมสิได้ยิงจักโตบ่สิยิงได้จักโตบ่ไปครับพี่น้อง